มาก่อนที่จะกันได้เอาจริงๆแล้วอะเมื่อตอนกลางวันนี้สอนกันไปพักหนึ่งแล้วแต่ว่าผมจะสอนวิธีการย้อนหลังคนอื่นหรือครูคนอื่นหรือแบบเทคนิคของคนอื่นจะสอนข้างหน้าไปข้างหลังแต่ผมจะสอนข้างหลังไปข้างหน้าเหตุผลของมันก็คือการที่เรารู้จุดจบของทรงผมนั้นๆก่อนที่จะตัดเป็นตั้งแต่เริ่มบางทีถ้าเราตัดเป็นเริ่มได้จบไม่ได้ค่าเท่าเดิมผมก็เลยจะใช้วิธีการเริ่มจากข้างหลังแล้วไปข้างหน้าเพราะว่าถ้ารู้จักความสวยต่องานจากคนอื่นก่อนความสวยต่อสมมติต่องานจากผมก็จะรู้จักว่าอ๋ออันนี้ตัดออกมามันควรจะเป็นอย่างนี้มันจะสมส่วนแบบนี้เพราะบางคนเริ่มได้แต่ไม่รู้ว่าจะสมส่วนแบบไหนออกมาแล้วจุดจบเป็นรูปแบบไหนผมก็เลยจะสอนกันก็คือก่อนที่จะกันใช้มีดโกนก็ต้องใช้เป็นตัวนี้ก่อน trimmer มีคนรู้ไหมว่ามันใช้เพื่ออะไรเดินเส้นอ่ะได้กันขอบพอหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นมีดโกนคลิปวิดีโอนี้ก็สนับสนุนโดยมีดโกน Gillette London Bridge ใบมีดโกน2คมคุณภาพเยี่ยมเคลือบด้วยสารระดับพรีเมียมจากสหรัฐอเมริกาเราก็จะใช้เป็นตัวนี้เพื่อกันหลังจากใช้ trimmer จบเพราะว่าตัวนี้ก็คุณภาพค่อนข้างสูงนะหาซื้อง่ายราคาไม่เกิน150 บาทก็หาซื้อได้พอเวลาเราตัดเป็นแล้วก็ใช้ตัวนี้กันทางร้านหมูก็ใช้เป็นตัวนี้ก่อนที่จะเริ่มเราต้องรู้จักกับมันก่อนจริงๆแล้วตัวนี้เหมือนปลายปากกาหรือปลายมีดโกนดีๆนี่แหละถ้าเราพลิกแพลงมันเป็นแต่วิธีการกันก็คือเราจะเน้นให้ปลายมันลงถ้าเราจะโค้งก็คือเน้นปลายถ้าเราจะกินหน้าเต็มคือตัดหน้าตรงตรงไปแบบนี้เพื่อจิกมันถ้าสมมุติก็คือเราจะกินหน้านี้ แล้วก็เนี่ยคือกินหน้าเต็มถ้าอยากกินหน้าโค้งคือใช้ปลายของมันเอียงองศาแบบนี้บางคนจะชอบเอียงหงายขึ้นอย่างนี้แล้วก็วาด มันจะไม่กินหรือกินไม่ดีกินดีคือกินท่านี้ก้มลงแล้วก็วาดมันไม่ใช่หงาย เพราะว่าตัวที่กินคือซี่ใบมีดสุดท้ายจะเป็นตัวที่กิน ไม่ใช่ตัวหงายขึ้นแล้วกินองศาที่เราจะกันคือวันนี้เราจะมาพูดเรื่องตรงนี้เป็นหลัก ตรงนี้เป็นหลักเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ยากที่สุดแล้วมันจะออกมาแล้วถ้าเราทำดีมันจะดีมันเหมือนเป็นกรอบของภาพถ้าเราทำภาพนั้นออกมาสวยกรอบเราก็ต้องสวยด้วยถูกไหมวาดภาพซะดีแต่กรอบไม่ดีก็เท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรา mix หรือว่า apply ในการใช้งานมันยังไง ตรงส่วนที่ยากที่สุดจะขอให้เป็นตรงส่วนนี้แล้วกันแคบลงมาอีกบางคนบอกว่าตรงนี้แค่ยากผมจะแคบลงมาอีกคือตรงนี้ จะมีปัญหาที่สุดคือตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เพราะใช้แบตเตอรี่หน้าเต็มกินดันเข้าไปปุ๊บ หรือว่าจิกจากด้านหน้าก็แค่เล็งให้ตรงแต่ตรงเนี้ยต้องให้โค้งแล้วมันสามารถประยุกต์ใช้ในการแกะลายได้ใช้ทำอะไรได้หลายอย่างแกะลายก็ต้องโค้งให้ได้ถ้าแกะลายหน้าตรงอย่างเดียวมันจะเน้นเป็นทรงพวกกราฟิกแล้วแต่ความชอบช่วงหลังหูจะใช้แบบเดียวกันถึงบอกว่าถ้าตรงนี้ได้หลังหูได้เหมือนกันเราจินตนาการว่าตรงนี้มันเป็น90ก่อน ถ้าเรากันมามันจะเป็น90แล้วข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมก็คือตรงนี้ขึ้นไป ตรงแง่งเดี๋ยวกลัวไม่เห็นตรงแง่งอย่างเงี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยจินตนาการว่าเป็น90ก่อนตรงๆไปอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้90เหมือนกัน มันอาจจะดูงงๆนิดนึงแต่ถ้าเราเข้าใจแบบนี้แล้วทุกอย่างจะง่ายหมดเลยถ้าเราพูดเป็นตัวเลขได้ทุกอย่างก็จะง่ายลงไปพอได้มาเป็นอย่างนี้แล้วเราอยากให้โค้งมากน้อยแค่ไหนความโค้งของมันแต่ผมจะให้มันสมส่วน เราก็จะ mark ประมาณตรงนี้ก่อนประมาณตรงนี้ก็คืออ๋อให้มันสุดแค่เข้ามาแค่ตรงนี้ เราหัดวาดเล็งตรงนี้ตรงนี้คือจุดศูนย์กลาง แล้วก็ตรงนี้คือจุดปลายที่จะต่อจอลงมาคิดซะว่ามันจะต้องโค้ง อย่างนี้ เราจะได้เส้นโค้งที่มันเป็นแบบนี้ เห็นไหมก็คือว่าเราจินตนาการว่าตรงนี้มันเป็น90เหมือนเดิมเลย มันจะเป็นออกมาอย่างนี้แต่เราห้ามจิกไปเป็น90นะถ้าเรากันไปเลย90เจ๊งนะ เราต้องจินตนาการก่อนอย่างที่ผมบอกคือหาเส้นตรงมาก่อน
ยาว เคยฆ่าตัวตายได้เหรอ
ถ้าอย่างเงี้ยมันเยอะมันจะกินยากเราเล็มผมจะเล็มให้ดูก่อน
ระวังดูน้ำ
อันนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นเอาเส้นตรงเส้นตรงคือเส้นนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือปลายจุดจบของตรงนี้ ทีนี้เป็นส่วนของเส้นโค้งถ้าเราทำโค้งได้ วิธีการจับแล้วแต่ว่าถนัดจับแบบไหนผมจะไม่ฟิกเพราะว่าทุกคนจะมีในรูปแบบการจับของตัวเองบางคนก็ตีลังกากันถ้าออกมาสวยก็ไม่มีใครว่าเพราะฉะนั้นผมจะเอานิ้วสักนิ้วหนึ่งจับลงไปในหัวเขาสักนิ้วหนึ่งเพื่อเป็นหลักเหมือนกับการเล็งปืนถ้าเล็งปืนเล็งมือเปล่าๆมือจะไม่นิ่งเท่ากับการเอาไปตั้งไว้กับอะไรสักที่หนึ่งเพราะฉะนั้นนิ้วที่จิ้มไปในหัวลูกค้าเนี่ยคือการทำให้มือเรานิ่ง ถ้าสังเกตดูดีๆอันนี้คือมือเปล่าอันนี้คือมือ ที่จิ้มมันก็จะนิ่งต่างกัน คือเราจะไล่ไปอย่างนี้แต่ถ้ายิ่งได้ทีเดียวยิ่งดี เราเห็นเป็นไกด์บางๆมันอาจจะยังไม่ชัดเราใช้วิธีการระบายอย่างที่ผมบอกค่อยๆระบายมันระบายก็คือผลักมัน ก็คือการเก็บให้มันคมเอาเศษผมที่เรายังไม่ชำนาญแล้วกลัวว่ามันจะไม่คมเราเอาออกทำให้มันเห็นชัดก่อนว่าเราต้องการที่จะกันเส้นนี้ ส่วนตรงหลังใบหูที่ผมบอกว่าให้ หัดตรงนี้ก่อนเพราะว่าหลังใบหูเนี่ย เทคนิคเดียวกันแต่แค่ย้อนสอนก็เลยบอกว่าตรงนี้มันสำคัญไอ้ตรงนี้ยังมีไกด์ก็คือหูแล้วก็เส้นขอบแต่ตรงนี้ไม่มีไกด์เลยมันก็เลยยากที่สุดตัวนี้ก็คือตัว90ที่เราจินตนาการไว้ตั้งแต่แรก90ตรงนี้90เช่นเดิม อันนี้เดี๋ยวตัดเลย มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ พอใช้ตัวนี้คล่องแล้วก็คือเป็นตัวกันเดี๋ยวจะกันให้ดูข้างหนึ่ง หลังจากนั้นก็มาในส่วนของการกันกันก็คือหักใบมีดโกนกันเป็นหรือยัง ลองหักให้ดูแล้วก็ใส่ โอเค ขั้นตอนนี้ต้องระวังกันนิดนึง วิธีการจับมีดโกนก็สำคัญมันใช้ต่อเนื่องกันถามว่าตัวไหนสำคัญกว่ามันเหมือนเป็นน้ำซุปอะใส่กระดูกหมูแต่ก็ไม่ได้ใส่น้ำมันก็ไม่เป็นน้ำซุปมันต้องใช้คู่กันก็คือตัวนี้เป็นตัวไกด์ตัวนี้เป็นตัวลงจริงเพราะฉะนั้นต้องมีไกด์ก่อนที่จะลงจริงวิธีการจับถูกต้องจับแบบนี้ถูกแล้วก็คือ อย่างนี้คือมันไม่มีขนให้กันแล้วคือเราดึงหนังฝั่งตรงข้ามอย่างนี้ ลูบเบาๆเห็นไหมรูปแค่รู้สึกถ้าซูมเข้ามาจะเห็นเลยว่า หนังแทบไม่ได้ถูกกดแต่มันใช้ความคมของใบมีดโกนแต่คนชอบใช้ผิดคือ กดเชือกมันกดไปอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็รูดมันจะระคายเคืองเพราะฉะนั้นใช้ความคมของใบมีดโกนให้เป็นประโยชน์ใบมีดโกนมันคมอยู่แล้วก็ใช้ถ้ารูดดูนะเห็นไหม แค่สัมผัสมันก็ออกแล้วเพราะฉะนั้นใช้แค่ความคมของมันไม่ต้องใช้น้ำหนักจับมีดโกนพอเวลาท่านี้จะยากแต่เดี๋ยวค่อยบอกเพราะฉะนั้นจะกันตรงนี้ให้ดูก่อน อันนี้จะไม่ได้เอาเป๊ะอะไรขนาดนั้นแต่จะใช้มีดโกนให้ดูไปด้วยควบคู่ไปส่วนตรงนี้จะใช้หน้าตั้งเห็นไหมว่าใบมีดโกนอ่ะกับตัวเนี้ย เห็นไหมหน้ามันกว้างคล้ายๆกันเลยเราคว่ำลงแบบนี้ใช่ไหม หน้าเต็มมีดโกนก็ใช้หน้าเต็มเหมือนกันแล้วก็ดึงมันเข้าเราดึงฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่ไปดึงฝั่งนี้ชิบหายเลยนะหูเหอหายหมดนะใช้หน้าเต็มเหมือนกัน กันมาแบบนี้ ใบมีดโกนมันถูกสั่งทำมาให้มันตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราใช้ความตรงของใบมีดโกนให้เป็นประโยชน์อันนี้สำหรับผมนะผมจะ mark มันไว้ก่อนว่าจะเอาตรงเนี้ย แล้วก็ใช้หน้ากันหน้าตรงมันก่อน ตรงส่วนไหนที่ยากตรงส่วนนี้ เหมือนเดิมเพราะว่ามันต้องใช้แค่ปลายมันก็เลยยากเพราะเวลามันใช้ปลายปุ๊บมันยากเราก็ต้องจับตัวนี้ให้คล่องแล้วตัวนี้ก็จะคล่องตามตอนจับตัวนี้เราไปกลท่าย้อนมันจะยากวิธีการจับก็คือจับเหมือนกันทุกอย่างแค่คว่ำหน้ากับหงายหน้าแล้วเราก็เอาเมื่อกี้ที่มันถูกอย่างนี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราก็ให้มาแล้วก็อยู่ข้างบนเหมือนเดิม นี่แค่นี้เองจริงๆแล้วก็จับมันให้มัน ผมจะใช้เหมือนกันเลยคือมันจะมีตัวรับน้ำหนักก็คือจะค่อยๆรูดอย่างนี้ เห็นไหมแค่ใช้ความคมของมันมันก็ออกแล้วอันนี้ยังไม่ได้กดเลย ถ้าคมยังไม่สะใจพอสวนไปเลยสวนแม่งเลยของอย่างนี้ที่จริงสวนเราจะต้องให้ตัวลูกค้าเตี้ยกว่าเรา อันนี้ก็จะคมสะใจทำไมต้องสอนมีดโกนก่อนก็อย่างที่บอกก็เพราะว่าการที่เรากันได้ เราไปต่องานจากใครก็ได้จากคนที่ตัดเป็นอยู่พอเขาตัดเป็นอยู่แล้วเราก็จะรู้จักไปด้วยเลยว่าอ๋อหลังจากที่เขาตัดเสร็จแล้วขอบมันเป็นอย่างนี้เราเห็นรายละเอียดของทรงผมไปแล้วว่าอ๋อข้างความยาวของด้านบนความยาวของด้านข้างเป็นแบบนี้เราก็จะกันต่อพูดง่ายการที่เริ่มจากข้างท้ายได้เปรียบกว่าเริ่มจากด้านหน้าเพราะด้านหน้าไม่มีไกด์อะไรให้เราเห็นแต่ถ้าเราเริ่มจากด้านหลังมันมีไกด์ให้เราเห็นจากต่อจากคนอื่นเราไปต่องานจากใครเราก็ได้เห็นงานของคนนั้นทันทีผมก็เลยเลือกที่จะให้เริ่มจากด้านหลังสมมติมาต่อจากงานผมก็ จะเห็นงานของผมได้ชัดก็จะละเอียดหัวแรกที่เรามองเห็นจะไม่เหมือนหัวที่ร้อยที่เรามองเห็น เหมือน ทุกอย่างรายละเอียดเราต้องมองตอนแรกเราก็มองว่ารถมันสวยทุกคันแหละแต่พอเราเริ่มชอบสไตล์ไหนสไตล์หนึ่งรถคันนั้นลองมองไป100 คันแล้วมันจะมีคันเดียวแหละที่สวยสำหรับเราเราก็ต้องเลือกเอาแนวนั้นเป็นหลักแนวที่เราชอบ ก็เหมือนกันด้านนี้ก็กันเหมือนกัน โอเค